คำชัยได้นำเรียนพี่น้องเบื้องต้นแล้วนะครับ วันนี้เป็นคำสั่งที่ 153/24 นะครับเรื่องปิดสถานที่เสี่ยงเป็นการชั่วคราวครับ โดยทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยได้รายงานพบการติดเชื้อโรคโควิด -19 นะครับเป็นคลัสเตอร์เป็นกลุ่มก้อน ในร้านเมายำคาเฟ่สันติธรรมนะครับตั้งอยู่เลขที่ 22 ถนนราชดำรินะครับตำบลช้างเผือกอำเภอเมืองเชียงใหม่นะครับโดยทีมสอบสวนโรคเนี่ยได้ลงไปในพื้นที่แล้วนะครับ ก็เห็นว่าเพื่อให้การควบคุมและป้องกันโรคในเขตพื้นที่ของเทศบาลนครเชียงใหม่เนี่ยเป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะครับและเกิดประสิทธิภาพนะครับ จึงเห็นควรให้ปิดร้านเมายำคาเฟ่สันติธรรมนะครับซึ่งอยู่ที่ตำบลช้างเผือกอำเภอเมืองเชียงใหม่นะครับ โดยทางคณะกรรมการโรคติดต่อเชียงใหม่ได้มีการประชุมหารือกันในวันนี้นะครับ แล้วก็มีมติเห็นชอบนะครับ จึงให้ออกคำสั่งดังนี้ครับ ข้อ 1 ให้ปิดร้านเมายำคาเฟ่สันติธรรมตั้งอยู่เลขที่ 22 ถนนราชดำริตำบลช้างเผือกเผือกนะครับขอโทษครับอำเภอเมืองเชียงใหม่เป็นเวลา 14 วันครับ ข้อ 2 นะครับให้ผู้สัมผัสเสี่ยงสูงทุกคนเข้ารับการตรวจคัดกรองหาเชื้อโควิด -19 หากผลการตรวจเป็นลบนะครับให้กักตนเองนะครับเป็นเวลา 14 วัน หากเป็นกลุ่มเสี่ยงต่ำนะครับให้คุมไว้สังเกตอาการเป็นเวลา 14 วันครับและให้ปฏิบัติตามคำสั่งของเจ้าพนักงานควบคุมโรคติดต่อในพื้นที่อย่างเคร่งครัดครับ